ภาพความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในเรื่องของการจัดการวัคซีนโควิด -19 ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั่งเป็นหัวโต๊ะร่วมกับผู้นำภาคเอกชนจาก 3 สถาบันทั้งสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทยรวมถึงหน่วยงานภาคเอกชนอื่นๆเชื่อว่าจะทำให้ความกังวลของประชาชนในการเข้าถึงวัคซีนน้อยลงเพราะจากการหารือร่วมกันรัฐบาลย้ำว่าเวลานี้ประเทศไทยจัดหาวัคซีนได้แล้ว 63 ล้านโดสแต่หากจะให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่จำเป็นต้องฉีดให้ครอบคลุม70%ของประชากรซึ่งคนไทย 70 ล้านคนจึงต้องฉีดให้ได้จำนวน 50 ล้านคนโดยต้องใช้วัคซีนจำนวน 100 ล้านโดสดังนั้นต้องจัดหาวัคซีนเพิ่มเติม 37 ล้านโดสการร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนมั่นใจว่าการจัดหาวัคซีนจะทำได้ตามแผนในขณะที่การสนับสนุนของภาคเอกชนนั้นการกระจายวัคซีนที่นำเข้ามาล็อตใหญ่จำเป็นต้องมีแผนการกระจายที่ชัดเจนรอบคอบและทำได้อย่างรวดเร็วซึ่งหอการค้ามีทีมในการดูแลวางแผนกระจายวัคซีนอย่างเป็นระบบโดยวันนี้ได้จับมือร่วมกับกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่นำร่องกระบวนการกระจายวัคซีนให้กับประชาชนโดยนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าวัคซีนจำนวนมากที่รัฐบาลเป็นผู้นำเข้าจำเป็นต้องเร่งกระจายให้กับประชาชนโดยเร็วซึ่งบุคลากรและสถานที่เฉพาะของหน่วยงานภาครัฐอาจไม่เพียงพอทางหอการค้าจึงได้ร่วมมือกับเครือข่ายจัดหาสถานที่รองรับสำหรับประชาชนเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนระยะแรกได้มีการจัดเตรียมพื้นที่นำร่องเสนอกรุงเทพมหานคร 66 แห่งโดยผ่านการคัดเลือก 14 แห่งกระจายเป็น 5 พื้นที่ได้แก่กรุงเทพเหนือ 2 จุดกรุงเทพใต้ 4 จุดกรุงเทพตะวันออก 3 จุดกรุงธนเหนือ 2 จุดกรุงธนใต้ 3 จุดซึ่งจะมีทั้งสถานที่ที่เป็นศูนย์การค้าสำนักงานและสถานีบริการน้ำมันซึ่งสถานที่ทั้ง 14 แห่งนี้จะรองรับประชาชนได้ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 คนต่อวันรวมแล้วสามารถให้บริการได้วันละ 25,000 คนซึ่งจะเป็นส่วนเสริมการให้บริการของทางกรุงเทพมหานครโดยในระยะถัดไปจะจัดทำหน่วยฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆตามชุมชนและบริษัทต่างๆเพื่อลดการเคลื่อนย้ายของประชาชนและจะนำต้นแบบของพื้นที่เอกชนร่วมกับกรุงเทพกระจายผ่านหอการค้าจังหวัดทั่วประเทศเพื่อทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดในการช่วยบริหารจัดการสถานที่ฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพต่อไปและนอกเหนือจากนี้การฉีดวัคซีนจะมีกระบวนการจัดเก็บข้อมูลของผู้รับวัคซีนอย่างถูกต้องและแม่นยำเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการอำนวยความสะดวกสำหรับประชาชนหลังจากนี้เมื่อสถานการณ์ของโควิด -19 คลี่คลายข้อมูลการรับวัคซีนของประชาชนจะได้ใช้รับรองการเดินทางภายในประเทศหรือต่างประเทศได้ซึ่งทางหอการค้าไทยมีทีมสนับสนุนทีมมืออาชีพอย่างบริษัท IBM ที่เป็นผู้จัดการทำระบบรองรับเพื่อใช้งานได้ในระดับสากล และเมื่อเดินหน้าได้ตามแผนสำหรับการรับวัคซีนและการนำเข้าล็อตใหญ่ของรัฐบาลเชื่อว่าจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดกับประเทศไทยได้อีกครั้งท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่ทุกฝ่ายกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้และทำให้เศรษฐกิจไทยในช่วงไตรมาสที่ 3 มีโอกาสขยายตัวเป็นบวกได้ที่3%และทั้งปีเศรษฐกิจขยายตัวได้4%แต่ในระหว่างการกระจายวัคซีนอย่างทั่วถึงนั้นประชาชนจำเป็นต้องรักษามาตรฐานด้านสุขอนามัยเฉพาะตัวให้ดีที่สุดเพื่อลดความเสี่ยงจากการรับเชื้อก่อนที่จะรับวัคซีนทำให้ประเทศไทยเดินหน้าได้ตามแผน